นี่พี่โดงพี่โดงเห็นไม่ได้เลยนะซีนนี้พี่โดง
เมื่อ
เอา
เห็นไม่ได้เลยนะ
เมื่อกี้
เอาก้นเนี่ยมาโดน
เมื่อกี้
เมื่อเช้าฉันเจอพี่โดโอ้โหเจ้ายักษ์
แขน เอาเอาเอาก้นมาโดนแขนไม่หยุดเลยอะ
เนาะ เมื่อกี้เกิดเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เขาถ่ายก้าวแล้วเขาก็ถอยมาจนก้นเขาว่าโดนแขนผม
มันไม่ดีใช่ไหมน้องมันไม่ดี
ทำแผน
ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวเขาคงรู้ตัวเว้ย
นะ ปรากฏว่า
สามวิห้าวิก็แล้วเขาก็ยังไม่เลื่อนอ่ะ
เออ
ผมก็บอกก้อยระวังตัวหน่อยเป็นผู้หญิงนะ
เออ เออเออเออ
จินนี่
อีนี่เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่จริงเหรอเป็นไปได้ทำทำแผนทำแผนดิ
นี่อ่ะหนูทำอย่างนี้
เออเออ
อ่ะเราถ่ายว่ายังไง
ไม่ไม่เมื่อกี้โดนเลยเมื่อกี้โดนเอออย่างนี้เลยโดนเลย
เออเอา อ๋ออ๋อสงวน
เออ
แล้วทำไมมันโดนแล้วทำไม
สงวน เอา
อ่
มันโดนแล้วทำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ะ
ไม มันโดนแล้วทำไม
เออ
ตั้งใจหรือเปล่า
เอาอุ้ยอ่า
เออ ตั้งใจปะเนี่ยโดนอะเอา
อ่า
แล้ววาเลนไทน์ด้วย โอ้โห
เอาโอ๊ย
ไอเราก็ว้าวุ่นเลย
แป๊บนึงไม่
เออ
มึงไวไป ไวไป
อ๋อโอเคโอเค
ส
ไอเราก็ว้าวุ่นเลย
step อวยเข้าตัวเองมึงไวไป
คุยกับอาตุ๋ยไม่มีสมาธิเลยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
จริงๆ ไม่ได้ฟังอาตุ๋ยเลยเนี่ยมัวแต่
แขนเหรอ
เออ
ก็เห็นมันคุยแล้วมันก็หันไปหันไป
อุ้ย โอ้โอ้ถอยมาถอยมาโอ้ก็
เออขอโทษ
ก็อย่าทำอีกนะคะ ก็อย่าทำอีกนะคะอย่าทำ
อ่ะอย่าอย่าทำอีกนะ
ไม่ได้นะ
อีกนะคะ
ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ได้โอเค
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เพื่อนไม่ได้ตั้ง
แช่อยู่นั่นน่ะ
มันไม่ได้
โดน
แล้วมันเดินที่ไหน
ตั้งใจไง
แล้วทำไมอ่ะ
ได้ได้แบบว่า
พี่ตุ๊กกี้ครับผมผมจิกหมอนครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ผมจิกหมอนแล้วครับ
ทะเลาะทะเลาะเหมือนแฟนกันเลย
เอ้ย
เอาก้นมาโดนน่ะ
โอ๊ย
ทะเลาะเหมือนแฟนกันเลยอ่ะทำไม
เออ ตั้งใจไหมตั้งใจไหม
ทำไมทะเลาะเหมือนแฟนกันเลยอ่ะไม่แน่ใจ
ตั้งใจไหมถามตรง แต่รู้ใช่ไหม
รู้
อ่ารู้แล้วทำไมแล้วทำไมไม่ขยับอ่ะ
โอ๊ย
เขาเรียก muscle memory
มันไข่กันอยู่มันกำลังโฟกัสอยู่
เออเอา
อ๋อโอเค
กล้ามเนื้อมันจำ muscle memory
อ๋อ
เออเออ
ฮะ
มัน
เฮียเลยอีก้าว
เขาเขา
อันนั้นแหละเฮียเลย
อะไรอ่ะ
เขาเขา
ไม่หมายถึงที่มึงทะเลาะกันอ่ะมันแบบเออ
ก็
มันชินเออ
อ๋อ นึกว่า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 ไม่ไม่เป็นไรหรอกศอกที่คุ้นเคย
เดี๋ยวนะ เออ